ซึ่งมีน้องๆหลายๆคนนะครับที่ถามผมเข้ามานะครับว่า Abs Roller นะครับหรือว่าลูกกลิ้งนะครับสามารถที่จะสร้างกล้ามเนื้อหน้าท้องเราได้หรือไม่นะครับต้องบอกเลยว่าได้นะครับแล้วก็บอกเลยว่าดีมากๆเลยนะครับผมซึ่งงานวิจัยนะครับก็จะใช้อุปกรณ์คือ อี เอ็ม จี นะครับในการที่วัดว่ากล้ามเนื้อของเราเนี่ยทำงานมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนนะครับเราก็จะเอาแผ่นนะครับมาแปะไว้ตามกล้ามเนื้อแล้วก็เล่นหน้าท้องตามนะครับผมซึ่งงานวิจัยนะครับก็จะแบ่งเป็นท้องบนท้องล่างท้องด้านข้างหรือที่เรียกว่า external oblique แล้วก็ท้องด้านข้างชั้นในนะครับที่เรียกว่า internal oblique ถ้าดูจากกราฟนะครับกราฟท้องบนแผ่นนี้นะครับก็จะแสดงให้เห็นว่าถ้า power wheel roll out นะครับหรือว่า ab roller เนี่ยก็จะถูกกระตุ้นเป็นท่าที่สองที่ดีที่สุดเลยนะครับซึ่งกราฟที่สองนะครับก็จะแสดงให้เห็นถึงว่ากล้ามเนื้อหน้าท้องด้านล่างของเรานะครับทำงานได้มากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าดูจากกราฟนะครับถ้า power wheel roll out นะครับจะดีที่สุดและกระตุ้นกล้ามเนื้อได้ดีที่สุดเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับและกราฟที่สามนะครับท้องด้านข้างหรือที่เรียกว่า external oblique นะครับก็จะถูกกระตุ้นเป็นอันดับที่สี่นะครับในบรรดาสิบสองท่านี้และกราฟที่สี่นะครับท้องด้านข้างนะครับที่เป็น internal oblique นะครับก็จะถูกกระตุ้นเป็นอันดับที่ห้านะครับผมพอเราเห็นทั้งสี่กราฟนี้แล้วนะครับเราก็จะเห็นเลยว่าถ้า ab roller นะครับหรือว่าลูกกลิ้งนี้นะครับสามารถที่จะสร้างกล้ามเนื้อหน้าท้องของเราได้ทุกมัดเลยนะครับผมนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการเล่นกล้ามเนื้อ ab roller เนี้ยทำยังไงนะครับผมหลายๆคนนะครับเล่น ab roller เหมือนแต่อาจจะเล่นไม่ถูกต้องนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายกันให้เข้าใจกันง่ายๆนะครับท่านี้นะครับมันต้องใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องในทุกๆมัดนะครับผมถ้าเกิดว่าใครจะเล่นท่านี้นะครับแนะนำว่าให้สร้างกล้ามเนื้อหน้าท้องเนี่ยให้แข็งแรงซะก่อนนะครับเราค่อยเล่นท่านี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันวิธีการเล่นนะครับ เราจะเอาเข่านะครับปักไว้เป็นลักษณะนี้แต่ผมแนะนำว่าหาเบาะมาลองจะดีกว่านะครับไม่งั้นเนี่ยเข่าของเราเนี่ยจะเจ็บมากๆนะครับจากนั้นเนี่ยเราปักไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น beginner นะครับผมแนะนำว่าให้เอาขานะครับจิกไว้ที่พื้นเป็นลักษณะนี้นะครับเท้าจิกไว้นะครับจากนั้น ยืดตัวไว้ค่อยๆยืดค่อยๆยืดนะครับพร้อมกับจังหวะที่ยืดเนี่ยพยายามขมิบก้นนะครับทำให้หลังของเราเนี่ยไม่แอนนะครับผมเกร็งไว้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 จากนั้นดึงกลับฮึบ แล้วเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องอีกครั้งหนึ่งไปทีหนึ่ง อึ๊บ อ่าอันนี้นะครับเป็นเลเวลแบบ beginner นะครับผมแต่ถ้ายากขึ้นมาหน่อยนะครับเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าคราวนี้เอากระดกขาขึ้นนะครับผมเพื่อให้แรงโน้มถ่วงเนี่ยไปอยู่ด้านหน้านะครับ จากนั้นเล่นเหมือนเดิมเลยเราจะไปได้ไกลกว่านิดนึง อย่างนี้ฮึบแล้วดึงกลับแล้วเกร็งท้องนะครับผม ไป หายใจเข้า หายใจออกกับ เกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้อง อันนี้ก็จะเป็นระดับแบบยากขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ว่าที่ยากสุดๆเลยเนี่ยคือการที่คุณเนี่ยจะต้องยืนนะครับผมคือยืนตั้งแต่ตรงนี้นะครับแล้วคุณก็ปักลงไปเลยอย่างนี้แล้วคุณก็ไถนะครับผม เป็นลักษณะนี้อ่า ทำรอบเดียวพอครับเพราะว่าทำได้แค่รอบเดียวโอเคก็ลองไปฝึกกันดูนะครับแต่ว่าก็จะมีอีกหลายๆคนยังทำผิดอยู่นะครับคือเป็นลักษณะนี้ ยืดออกไปจริงนะครับแต่หลังแอน อย่างเงี้ยหลังแอนอย่างเงี้ยทำให้เราปวดหลังนะครับดึงกลับมาปุ๊บจากที่เราเนี่ยจะโฟกัสที่ท้องกลับกลายเป็นว่าปวดหลังแทนนะครับผม และคนที่ทำเหมือนอีกอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าทำไม่ถูกต้องคือคุณโก่งหลังเวลาที่คุณเล่นเป็นลักษณะนี้โก่งคือ อย่างนี้ เห็นไหมครับ แล้วก็ดึงกลับเราเหมือนจะไปไกลนะแต่จริงๆเราไปได้แค่นิดเดียว นี้ นะครับผมไม่เอานะครับการเล่นที่ถูกต้องคือหลังของเราเนี่ยควรจะตรงนะครับผมไม่แอนนะครับแล้วก็ไม่โด่งเกินไปนั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่อยากที่จะเล่นให้แข็งแรงก็อย่าลืมนะครับสร้างกล้ามเนื้อหน้าท้องให้แข็งแกร่งนะครับแล้วก็แข็งแรงขึ้นนะครับโดยการที่คุณอาจจะไปเล่นท่าพวก sit up นะครับ crunch reverse crunch อะไรก็ตามนะครับที่สร้างกล้ามเนื้อหน้าท้องให้มันแข็งแรงซะก่อนแล้วค่อยมาเล่นท่านี้จะดีกว่าครับแล้วถ้าเกิดว่าใครนะครับที่เกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องไม่อยู่นะครับผมแนะนำว่าให้ไปเล่นท่า plank นะครับซึ่งท่า plank นะครับก็จะส่งผลทำให้กระตุ้นกล้ามเนื้อ transverse abdominis นะครับทำให้คุณเนี่ยมีแกนกลางลำตัวที่แข็งแรงขึ้นนะครับและสำหรับข้อผิดพลาดอีกข้อหนึ่งนะครับคนเรานะครับเวลาที่เล่นกล้ามเนื้อหน้าท้องเนี่ยไม่รู้ว่ากล้ามเนื้อหน้าท้องเนี่ยคุณเกร็งอยู่หรือเปล่านะครับต้องบอกเลยว่ากล้ามเนื้อหน้าท้องเนี่ยเวลาที่คุณเกร็งนะครับมันจะมีลักษณะที่เป็นลักษณะนี้คือเบ่งออกมาเวลาที่คุณเอามือตีเนี่ยมันจะเสียงลักษณะนี้อันนี้แปลว่าเกร็งนะครับผมแล้วก็จะมีอีกสองอย่างคือการเขม่าแบบนี้นะครับเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าใจผิดนะครับว่าการเกร็งเนี่ยคือการเขม่าหรือการเขม่าคือการเกร็งจริงๆแล้วไม่ใช่นะเกร็งคือแบบนี้เขม่าคืออย่างนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือท้องป่องคือดันลมออกมานะครับแบบนี้นะครับแต่ต้องบอกเลยว่าเวลาที่คุณเล่นกล้ามเนื้อหน้าท้องทุกๆท่านะครับแนะนำว่าคุณต้องเกร็งนะครับผมเกร็งให้เป็นอย่างนี้นะฮะโอเคก็จบกันเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ที่ช่องของฮัทด้วยนะครับสำหรับวันนี้ฮัทขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ